การทำให้จิตคิดบวก เป็นการใส่โปรแกรมให้สมอง เพื่อเพิ่มความสุข เพื่อสุขภาพที่ดีและแข็งแรง เพื่อให้ชีวิตเป็นในสิ่งที่คุณคิด และคุณต้องการ เมื่อจิตคุณมั่นคง มันก็ง่ายที่จะดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย มาสู่ชีวิตของคุณ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งร่ำรวย ฉันได้สิ่งที่ฉันต้องการเสมอ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ฉันมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันแข็ง